นะครับที่คนไข้ตัดปีกจมูกกังวลกันนะครับหนึ่งเลยนะครับที่จะพบก็คือคนไข้กลัวเจ็บนะครับซึ่งเทคนิคการผ่าตัดของหมอนะครับก็จะมีการให้ยาชา2ขั้นตอนอันนี้ไม่เจ็บนะครับตอนผ่าตัดก็ไม่เจ็บนะครับแต่ยาชาจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ3ชั่วโมงหลังยาชาหมดฤทธิ์นะครับปีกจมูกนะครับจะเป็นหัตถการที่มีอาการปวดได้เพราะมีแรงต้านเนาะเพราะว่าเราดัดมันเข้ามานะครับมันก็จะมีแรงต้านออกไปก็เลยทำให้ปวดได้ประมาณ 2-3 คืนนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะมียาให้ทานนะครับก็จะเป็นยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้ปวดชนิดแรงนะครับส่วนใหญ่ก็พักผ่อนได้นะครับข้อที่2ที่คนไข้กังวลก็คือเรื่องของแผลเป็นบางคนมีประวัติแผลเป็นนะครับอันนี้ก็ขึ้นกับ3ปัจจัยหลักนะครับ1ก็คือเทคนิคการผ่าตัดของหมอแต่ละคนนะครับการดูแลบาดแผลการทายาป้องกันนะครับและสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเป็นแผลเป็นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ของหมอก็อาจจะมีแผลเป็นเล็กน้อยหรือเป็นรอยผ่าตัดตามปกติเป็นเยอะๆยังไม่ค่อยเจอนะครับอาจจะเจอได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจนเป็นปัญหานะครับหมอก็จะมีวิธีการดูแลนะครับมีวิธีการแก้ไขแผลเป็นให้คนไข้อยู่แล้วนะครับก็จะดูแลแผลเป็นนะครับจนเนียนตาได้นะครับก็จะสามารถดูแลจนไม่มีปัญหาอะไรได้นะครับ ข้อที่3นะครับที่คนไข้กังวลนะครับก็คือตัดปีกจมูกไปแล้วจะฟีบจะผิดธรรมชาติจะเล็กไปหรือตัดแล้วจะเป็นจมูกหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็คลายกังวลได้เลยเพราะว่าประสบการณ์หมอตัดมาเยอะนะครับแล้วก็หมอก็ไม่ได้ตัดแบบเหมือนตัดไปเรื่อยเปื่อยทุกอย่างอิงหลักธรรมชาติอิงหลักความสวยงามอิงหลักการแพทย์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตัดมายังไม่เจอปัญหาที่แบบตัดแล้วฟีบแฟบอะไรเงี้ยยังไม่เจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะครับกับ3เรื่องนี้เลยนะครับ